จักผู้ใดซื้อมาเห็นอยู่ในหัวมากินแล้วล่ะ อื้อหือ มันผู้ใดเอาหยังมาไว้หน้าบ้านนี่เหรอ เฮ้ย ว่าแม่นเขาใส่ยาเบื่อบ่มันหยังน้อในนี่ ป๊าดกุ้งดอง กุ้งดองกับปูดอง อู้ยไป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 เปิดเบิ่งดูมันมีหยังอยู่ในนี่ ป๊าด ผู้ใดเอาหยังมาลืมไว้นี่อู้สาลาย มีสาลาย อู้มีน้ำจิ้มด้วย มีตะเกียบอื้อเขาสิบ่ใส่ยาเบื่อข่อยบ่น้อบาดนี้ ผู้ใดมาลืมถิ่มเอาไว้เนาะบัดนี้เนาะ มาแกะเบิ่งดูมีหยังนี่ ป๊าด อู้ มันคือกุ้งดอง อืมเทลงไปเลยนี่ อันนี้แหละอันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้คืออีหยัง ว้า ผู้ใดเอามาไว้กะยาดสิกินก่อน จักเขาใส่ยาเบื่อบ่ใส่บ่นี่ ชิมมึงดู อู้ อันนี้ปูดอง อืมวางไว้ใส่ข้างไว้นี่ ชิมดูสิชิมดูสิแซ่บปะเนาะบัดที่นี่ อืมมีน้ำจิ้มน้ำกินอะไรก่อนดี เราจะใช้มือ ใส่มือใส่มือเอาอันนี้มาใส่เปลือกมัน อืม กุ้งดองกุ้งดองเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอย่างหนึ่ง ลืมสาลายลืมสาลาย อ่า สาลายกับนี่โอ้โอ้เหียไปแล้วโอ้โอ้ ใส่มึงดูมึงดู อืมน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่อ่ะลองกุ้งลองกุ้งก่อน อ๋อ อืม อืมแซ่บ ลองลองปูลองปูผู้ใดเนาะมาลืมไหมเนาะ อืม กุ้งมันกุ้งนะ ตอนพอดีเป็นแต่แซ่บเลย อืม อืม กินกับสาหร่าย สาหร่ายสบายลูซิท่า อันนี้ปูดอง อืม ยัดสาหร่ายก่อน กุ้งจักตอนนะ อืม ปูปูปูดูดิ จักตอนดู อืม อืม แซ่บ อร่อยแซ่บเวอร์ อืม ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้า แซ่บขนาด เดี๋ยวถาเบิ่งอีกจักชั่วโมงนึงได้ว่าจะเกิดอีหยังขึ้นนี่อย่าเบื่อบ่สะดอก <laughs> จักผู้ใดเอามาเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า